สวัสดีค่ะ เราจะมารีวิวรีวิวสไลม์อันนี้กัน ตานี้เลยค่ะ นี่ อาจจะมองไม่เห็น นี่ค่ะตานี้นะคะ นี่ฟินด้วย เฮ้ย ได้เสียงไหม ก็ได้เสียงนะก็จิ้มฟินอยู่ ควรจะยืดได้ยาวนะคะจะยืดได้ยาว สีก็ข้างๆ ขาวขาว ขาวปะไม่รู้ นี่ แต่ก็นุ่มและยืดมาก ไม่ค่อยติดมือด้วย ไม่ได้ทาอะไรเลย เล่นไปได้เลยเนี่ย นุ่มนุ่มนิ่มนิ่มนิ่ม นี่เลย เราเล่นไปได้เลยค่ะ ยืดเยอะ ยืดยืด ถ่ายได้บางมากเลยค่ะ อันนี้ไม่ได้ทำเองนะคะ ซื้อ ก็ไม่ ไม่แพงเท่าไหร่ด้วยค่ะ สามารถซื้อได้ด้วย นี่จิ้มฟินมากเลย มีร้านขายเยอะแยะเลยนะคะ นี่จิ้มฟินไหมล่ะ แล้วก็ยืดได้ไหม ยืดได้ไหมเนี่ย แล้วก็ขอ จบการรีวิวสไลม์ตัวใหม่ ที่จิ้มฟินอยู่ ดูกันมาเลยกันดูใกล้ๆเลยแล้วกันนะคะ จิ้มฟินสุดๆเลยค่ะ ฝากติดตามด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์ด้วย อย่าให้กดไลค์ถึงร้อยไลค์แล้วก็ดีนะคะ ติ๊บติ๊บติ๊บ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊าย